เอาละฮะสวัสดีไทยชาวบางท่านผมก็เจอเคยผมกันและตอนนี้ก็อยู่ที่ VG88 ผมนี่พูดหน่อยจีดีครับผมแล้วก็อยู่แย่พูดเยอะเจ็บคอพูดเยอะไปแต่ที่วิธีอยู่ เอาเลยแล้วและตอนนี้ก็อยู่ที่ผมนี่เทพเจ้าธนูนะผมเอาเลยแล้วหุ้ยไม่นะครับตามผมมาโชว์ความบันเทิงครับพอการสิ่งไม่ดีผมห้ามตามครับห้ามผมไป เชื่อแรกแล้วก็ชี้แบบป้ายไปกับผมแบบว่า วันนี้ก็แบบอยากไปยิงธนูเล่นๆผมแบบว่าชี้แบบป้าผม <laughs> เอาเรื่อง ค่ายนี้ขึ้นชื่อแล้วผมบอกความไว้ผมหมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบ้ามผมไป เลือกเบ็ดผมเกมตายแนวนี้ต้องวายชี้แบบป้าไปเลยผมนี่150ผมโอ้โห มาค่ายนี้ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้วผมเทอร์โบไปเลยผม34สายยาวไปเลยผมนี่เอามาผม255ผมแจ๋ว ค่ายนี้ผมผู้ยมาอีก105ผมผู้ย เอาเลยแวมหัวใจหลักเกมนี้ผมก็คือ scatter เองผมผู้ยอะไรก็ได้ scatter มาก่อนสวยผมโอ้โห400ผมแบบนี้บุญคือผมบอกเลย เอาเลยแววเอาหน่อยอะไรก็ได้ scatter มาก่อนวิ่งมาแต่2ผม2อีกแล้ว ยังไงเอา3มาผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดช่วยผมหมุนไม่กี่ทีก็เอาแล้วผมนี่10การหมุนฟรีผมเป็นไงผมก็บอกผมค่ายนี่ผมคุยขึ้นชื่อความไวอยู่แล้วผม80ทีไปก่อนผมชี้แบบแป๊บ คูณจะขยับตามรอบแล้วผมคุย รอบเยอะๆรอบจัดๆก็คูณขยับผม อะไรก็ได้ขอวายมาก่อนวายมาก่อนสวยผมคูณ4โบกเข้าไปนี่ เอาเรื่องผม800ผมแจ๋ว จบจ้าบไปหน่อยจบจ้าบหน่อย คูณ5แล้ววางไงเทพย้อน <laughs> เอาเรื่องธนูคมๆหรือเปล่าผม <laughs> ง้างไป โบกเข้าไปดิ วันนี้มาเอาให้สุดผมถ้าไม่ตามเป้าก็เอาให้สุดนั่นเอง <laughs> ชี้แปะๆหน่อยมาสุดท้ายแล้วโอ้โห ไม่เป็นไรผมถือว่ารอบแรกชิปเซิร์ฟไปก่อนผมไป ขยับ bet ครับผมโอ้โหค่ายนี้เลิกงามยามดีแบบนี้ bet 300โชว์เลยผมเอาเรื่องแวงอะไรก็ได้ scatter มาก่อเอามาผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดช่วยผมอะไรครับเนี่ยแม่เจ้าโว้ยโอ้โห ค่ายนี้เอาใจเหลือเกินผมโอ้โหหมุนไปกี่ทีครับก็ดูนะผมเกินไปเกินไปเกินไปผมเอาเรื่องนะโบกเข้าไปเนี่ยโอ้โหคูณ2นะผม แม่เจ้าโว้ยโอ้ยพันไอ้18,000ไม่ใช่1,800ผมรู้แล้วผม อะไรก็ฉุดดกโดยไม่อยู่ชั่วโมงนะครับโอ้โหเลยมาเร็วครับพลาดเต็มผมพลาดบาผมเบื่อ2,400ครับ เอาเรื่องนี้ผมโอ้โห เกมธนูค่ายนี้ผมโอ้ยเทพเจ้าธนูของยอดนั่นเองครับ เอาหนึ่งโบ๊ะเขาเนี่ยโอ้ยช็อตนี้รู้เลยพันโลยินดอยบอตอบีสุดจ้าบผมอะไรครับเนี่ยโอ้ย4,050ตัวจังสี่เอาเรื่องผมโอ้โหแกยอดรวมตอนนี้ก็มาตัดท้ายนะผมโอ้ยเอาเรื่องผม ตอนนี้ขึ้นอยู่ว่าจะมากจะน้อยแค่นั้นนะผมหุย ยอดรวมตอนนี้ก็แบบว่านั่งกระดิกนิ้วรอผมหุยเอาเรื่องแวว ยังไงสุดท้ายเนี่ยโบ๊ะเข้าไปเนี่ยโอ้โห แบบเจ้าโว้ยอะไรครับนี่1,600ผมโอ้ยมาดูยอดรวมดีกว่าผมนี่ งานอย่างเท่ผมยังไง11,050โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยพันโลยีดอยบอตอบีแล้วช่องสิงโตมาเสิร์ฟแล้วอะไรครับเนี่ยโอ้โห สุดจับระบองจริงผมโอ้โห ค่ายนี่เป็นไงผมก็บอกผมค่ายที่ผมโอ้ยขึ้นชื่ออยู่แล้วผมหมุนอะไรก็จัดอะไรก็บึ้มบั้มครับผม เฮ้ยไร้คำบรรยายผมพ่อพูดหมดแล้วเอง เอาเลยผมโอ้โหธนูแบบว่าง้างคมๆแบบ มันช่างกินเข้าไปดวงตาถึงมองหน้าตาจะบอดพูดไปเรื่อย โอเคผมขอพอดีกว่าผมนี่แบบว่าจะไปชี้แปะบึ้มบั้มประเภทเกมต่อเลยผมนี่ เอาเรื่องยังไงขอขอบคุณคนที่เข้าในชมฟังครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อครับขอบคุณมากครับ